ทำไมถึงออกอะพี่
เออพี่เหรอเออมีครูคนหนึ่งที่นครศรีธรรมราชที่โรงเรียนวัดพระมหาธาตุค่ะเขามาอบรมแล้วเขาเลยมาหาพี่
อืม
แล้วเขาเห็นตรงนี้พี่ก็บอกปัญหาเขาเลยว่าเฮ้ยพี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืมอืมอืม
แล้วแกเป็นคนที่ไม่มีเงิน แล้วก็แต่แต่รักอยากลองอยากมีรายได้ครูอะเงินเดือนครูอะค่ะ
อ่าอยากขายอยากมีรายได้ อืม
ค่ะเขาก็พาเดินดูออฟฟิศเหมือนที่ที่โอ้โหมันหรูหรากาไก่
ครับ
ค่ะ
หรูหรามาก
อ่ารู้ละมากอืม
หรูหรามากค่ะจนจนพี่ออกมาข้างนอกแป๊บเดียวเขาก็ลงมาเขาก็คุยกันคุยกันพี่ไปถึงประโยคที่ว่าอยากก็เท่ากับแลก
อืม
อยากรวยก็ต้องแลกลงทุน สองพันห้าร้อย ลงทุน สองหมื่นห้าพัน แล้วมันจะรวยเหรอ
อืม
มันต้องปิดเป็น dealer โน่นนี่นั่น
อืม
อ่ะแล้วก็ถามพี่มีบัตรไหมล่ะตัวบอสถามนะ
อ่าฮะ
พี่มีบัตรเครดิตไหมเขาบอกเขาไม่มีเขาเป็นครูนะเขาไม่มีพี่ยังพี่มีรถไหม
อืม เฮ้ย
อ่าพี่เอารถเข้าไฟแนนซ์พี่เอาเอารถติดไฟแนนซ์ใช่ค่ะเอารถไปรีเฮ้ยเขาบอกว่ารถเขายังติดไฟแนนซ์อยู่เลยไปรีไงพี่เฮ้ยเพิ่งผ่อนได้ไม่เท่าไหร่เลยซื้อมือสองเหมือนกันบ้านล่ะพี่บ้านก็ยังผ่อนอยู่เลยเอาบ้านไปรีเลยพี่เท่านั้นแหละพี่ก็ระเบิด
แม่ชีพูดเหรอ อ่า อืม มันไม่มันไม่ดีแล้วแบบนี้
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอืม
เออ
บอกว่าพี่บอกนะโดน โดน อีทนี่น่าจะ เข้าไปเพิ่งเข้าไปเมื่อ ก็ไปออฟฟิศไปถึงค่ะอ่าก็บอสแม่คนเนี้ย
อืม
ก็พาไปเดินชม
อืม
ออฟฟิศแล้วก็มาอยู่ในห้องเชือดมาอยู่ในห้องหนึ่งก็คุยกับพี่พี่ก็ต่อต้านนะเขาบอกเขาเขาก็เล่าประวัติเขาเขาเป็นเขาทำตลาดนัดมาก่อนเขายังต้องเจ๊งจากตลาดนัดมาค่ะแล้วมาทำตรงนี้ใช้เวลาสองปีเองนะวันนี้เขาจะซื้อบ้านราคาเท่านั้นจะมีรถนั่นมันนี่พี่บอกขอโทษนะพี่มีหมดแล้วที่น้องพูด
อืม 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 อืม
เขาเขามีบ้านแล้วพี่ก็มีบ้านพี่หลังใหญ่ด้วย
อืม อืม
เขาบอกเขามีเบนซ์สปอร์ตมีมีขับรถเบนซ์พี่พี่ก็ขับเหมือนกันเขาบอกมีน้อยเขาเลยเอาไม่อยู่จนมาพูดว่ามันลงทุนครั้งเดียวนะคะอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่ไม่ถนัดขายพี่เข้าใจนะแต่พี่ไม่ถนัดขายส่วนเชอรี่แฟนของคริสก็ไม่กล้าพูด
อืม อืม
ค่ะเขาจะใช้ พ่อกับแม่ที่เป็นบอสคู่นี้ค่ะเป็นสามีภรรยาคู่นี้คุยกับพี่
อืม อืม
ก็น่าจะเอาพี่ไม่ลงเอาพี่ไม่ลงขอพี่จะกลับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะบอสบอสปันมาพอดี
อืม
บอสปันจะคุยด้วยคุณปันก็มาพี่สวัสดีค่ะ
อืม
ใส่ใจ
อืม
โน่นนี่นั่นก็นั่งพูดกันพอสมควร
อืม
ที่จะโทรมามีสินค้าหรือยังคะ
อืม
โน่นนี่นั่นเรามีสินค้านะเราโน่นนี่นั่นโดยที่แบบลงทุนครั้งเดียวโน่นนี่นั่นนั่นนั่นก็คุยพอคุยปุ๊บพี่ก็แบบไม่เอาไม่ใช่ทางของเราที่จะเราไม่ชอบขายเขาก็บอกว่าไม่ใช่งานขายอาทิตย์กว่าที่คุยกันทุกวันทุกวันทำไปทำมาน้องคนที่คุยกับพี่ที่สลับกับคุยที่กับเขาเรียกบอสนะคะเป็นแฟนของคุณคริสคริสคริสเบญจกุลนะคะ
อืม อืมครับ อ่า ที่เป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะที่ที่ช่วยเรารถชนซ้ำอ้าว
อืม
มันกลายเป็นคนใน
อืม
อ่าอ้าวเรารู้จักกันแล้วอีกวันคริสก็มาหาที่บ้าน คุยต่ออีกสักประมาณเป็นอาทิตย์ถึงเข้าออฟฟิศเขาให้พี่คุยกับคุณหมอเอกแล้วก็คุณหมอผู้หญิงอีกคนนึงบอกว่าสินค้าเขาเนี่ยดีกับโรคที่พี่เป็นยังไง
อืม
พอเดินลงมาก็เดินมาทั้งหมดค่ะเขาบอสพออยู่ข้างล่างอยู่แล้วก็ได้ถ่ายรูปบอสพอแล้วก็นั่งคุยกันเขาเป็นคนที่คุยเก่งมากเขาเป็นคนที่พูดนุ่มมากเป็นคนที่มีปรัชญาแล้วก็เป็นคนที่คือพูดเก่งอ่ะพี่ยังชื่นชมในการนำเสนอในการพูดของเขาแล้วเขาเป็นคนใจเย็นมากเออแล้วพี่ก็มาเห็นตรงนั้นด้วยความที่เขาบอกว่าพี่เอ๋ไม่ต้องขายเดี๋ยวให้ระบบทำงานให้
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
พี่เอ๋แค่ แค่ไม่เถียงให้ทำตามอย่างเดียวอะ
อืม
ไม่ถามไม่เถียง
อืม
ค่ะห้ามห้ามถามห้ามเถียงทำกันอย่างเดียวผมดูแลเคสพี่เอ๋เองโน่นนี่นั่น
อืมอ๋อเขา
พี่ถึงตัดสินใจปิดตรงนั้น
อ๋อคือก็คือตอนนั้นก็คือปิดไปสองแสนห้า
สองแสนหกกว่า
สองแสน
พี่จำไม่ได้นะว่าได้หมื่นเท่าไหร่
อ๋อได้บอกหนึ่งใช่
อืมได้ประมาณนั้นแต่แต่แต่เราจะได้รายได้จากจากการขายของเขาเราก็ได้เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้พี่จำระบบเขาไม่ได้เพราะพี่ไม่ได้เรียนเลยค่ะเพราะพี่อยู่ได้แค่ประมาณสี่เดือนเพราะเดือนที่สี่ก็มีปัญหากันเพราะว่าพอเริ่มเข้าไปสัมผัสมากๆมันจะได้ยินมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
แต่เขาพูดอย่างนั้นเลย อืม เปอร์เซ็นต์ อืม อืม อืม
อยากอะค่ะอยากเท่ากับแลกเข้าใจไหมคะคุณอยากรวยคุณต้องมีอะไรมาแลก
อืม อืมอืม อ่า
อะอยากได้ชีวิตใหม่ต้องเอาชีวิตเก่ามาแลก
อืมไม่ได้เราออกมา
เหมือนเหมือน เหมือนพี่ถอยมีมีปากเสียงกันนิดนึงว่าทำไมเป็นอย่างนั้นจนจนผ่านไปหลายเดือนที่สินค้าพี่ใกล้จะหมดอายุพี่ไม่ได้ขายใครเลยพี่แจก
อืม อืม
ก็เป็นอุทาหรณ์และเป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นบทเรียนที่ดีให้กับเราว่าการที่ไปเห็นใครหรูหราหรือไปเห็นระบบการขายอะไรแบบไหนถ้าไม่ศึกษาให้ดีมันก็
ครับ อืม
ก็เป็นแบบนี้